เช็คของรอบสองครับทริปที่จะไป เอเวอเรสต์ base camp สิบห้าวันครับ น้ำหนักแล้วก็การจัด ถูกบังคับด้วย น้ำหนักที่สายการบินภายในประเทศกำหนด ก็คือ กระเป๋า สำหรับเครื่องบินภายในประเทศห้ามเกินสิบโลหรือให้ลูกหาบ แบกนะครับคนละสิบโล ห้ามเกิน แล้วก็มีกระเป๋าที่ สะพายเอง ไม่เกินห้าโล เครื่องบินภายในประเทศ แล้วเราก็ควรที่จะ แบกไม่เกินห้าโล แล้วก็บวกน้ำอีกสองลิตรก็เจ็ดโล ก็ประมาณนี้ ครับ เสื้อผ้าสำรอง สำหรับกระเป๋าสิบโลนี้ก็มีเสื้อผ้าครับเอาเสื้อไป แล้วก็มีกางเกงสำรองหนึ่งตัวนะครับกางเกงขายาว สรุปแล้วกางเกงเอาไปสองตัวคือกางเกงสำรองแล้วก็กางเกงใส่ ใส่เดิน trekking ครับ กางเกงใส่เดิน trekking นี้ เราจะพูดให้ฟังมัน ยืดๆเนี่ยมันดีแล้วก็มีผ้าเช็ดตัว เสื้อ ถุงมือ ถุงเท้า เสื้อกันหนาว มีอยู่ สามสี่ ตัวครับ แล้วก็กางเกงในแบบเบา <laughs> สามตัวซักแห้งเร็วแน่นอนเพราะว่าใช้ประจำ อันนี้ก็อยู่ในถุงนี้ ไว้ ถุงสิบโลครับ แล้วก็มีอุปกรณ์นอน นะครับเขามี ชุดนอนให้อยู่แล้วในถึงผ้าห่ม ที่เกสต์เฮาส์เขา แต่เราก็เอาถุงนอนไปครับนี่เบาอันนี้ขนเป็ดนะครับซื้อมา นานแล้ว ห้าหกปีแล้ว แล้วก็มี ผ้า อะไรนะ ฮิต heating ของดีแคทลอนเอ้ยไม่ใช่ของ ยูนิคอนครับ วอร์มเทคนะเขาเรียก เขาเรียก Heattech Heattech ครับผมนี่อย่างหนานะ เสื้อด้วยกางเกงด้วยเอาไว้สำหรับใส่นอนด้วย แล้วก็วันที่มันเดินขึ้น สามวัน ที่จะขึ้นไป ก่อนถึงเอเวอเรสต์ base camp ครับ คุณน่าจะใส่ตัวนี้ซ้อนกับกางเกงที่ใช้เดิน ของกางเกงที่ใช้เดินมัน มันไม่หนา แล้วก็มีเสื้อขนเป็ดนะครับ สำหรับใส่นอนแยกหน่อย แล้วก็จะมีสำหรับเดินอีกตัวหนึ่ง อันนี้เบา อันนี้ก็ซื้อ ยี่ห้ออะไรวะ North Face ครับลดราคาตอนนั้นซื้อเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วดีครับใช้ดี เอาไปทริปสวีเดนแล้วโอเค แล้วก็มี ถุงมือ ซื้อตั้งแต่ซิงกิล่าครับถุงมือหนา นิ่ม สำหรับหิมะอะไรขี่มอไซค์โอเคครับแต่อย่าให้เปียกนะเปียกแล้วก็หนาวเหมือนเดิม ครับ แล้วก็ หมวก อันนี้เราไปซื้อที่ ที่เนปาลอีกอันหนึ่งครับแบบแบบปิดหูได้ของผมไม่มี แล้วก็ไม้ trekking pole ครับเอาไปหนึ่งอัน แล้วก็มีกางเกงกันฝนนะครับเนี่ยแต่ว่ากางเกงรุ่นนี้มีซิป ที่ตรงขา แต่ก็ยังยัดรองเท้า ไม่ได้ครับรองเท้าคู่นี้รองเท้าเดิน trekking หมายถึงว่าเราใส่ชุดแล้วฝนตกหรือหิมะตกเนี่ยเราจะใส่ กางเกงกันฝนเนี่ยมันต้องถอดรองเท้าอยู่ดี มันยังไม่บานพอตรงขามันไม่ดีอย่างหนึ่งตรงนี้แหละอันนี้ซื้อไว้นานนะครับยังไม่หมดอายุ หมายถึงตะเข็บมันยังใช้ได้อยู่ ไอตัวที่ซื้อมาจาก ไอทริปยุโรปตอนนั้นน่ะ ร่อนแล้วครับพังหมดแล้วข้างในมัน คุยคุยออกมาหมดแล้ว ถ้าฝนตกหรือ หิมะตกเนี่ย ก็ไม่อยากให้รองเท้ามันเปียกถุงเท้ามันเปียกพอเปียกแล้วมันหนาวมากเลย พอเจอขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วที่เชียงกีฬาโอ้โห ขนาดแค่ ศูนย์องศามันก็ยังหนาว อันนี้ไปเดินอีกมีลมอีก ถ้าเปียกแล้วมันเจริญพรเลย พยายามไม่ให้รองเท้ามันเปียกข้างในมันเปียก แล้วก็มีกระเป๋า สำรองครับตอนที่เขาเดินขึ้นไปเอเวอเรสต์เขา รู้สึกเขาจะไม่ต้องเอากระเป๋า daypack เราไปกระเป๋าคู่ไอตัวนะที่ใส่ของ กระเป๋านี้มันเบาก็เอาไปไว้สำหรับใส่น้ำครับที่เราเดินไป ไปอะไรนะมันมีวันหนึ่งที่ต้องขึ้นไปเพื่อจะปรับสภาพแล้วก็ลงมาเขาให้เดินตัวเปล่ารู้สึกเอเวอเรสต์ก็ต้องเดินตัวเปล่าขึ้นนะ จากจุดที่เราพัก ประมาณ สองถึงสาม โล ครับ แล้วก็มียา ยาหนึ่งชุดครับหนึ่งเซตแล้วก็มี อุปกรณ์ครับที่จะได้ยาสีฟงสีฟันอันนี้ สบู่นะครับ ต้องใช้เป็นเกลียว นะฮะไอใช้แบบป๊อกแป๊กที่เราซื้อเซเว่นแล้วมัน มันเปิดได้เองเลยนะเละเลยครับนี่ แล้วก็มีขาดไม่ได้วิกตอรีน็อกนะครับเดี๋ยวเอาใส่ ใต้เครื่องก่อนแล้วเราค่อย ถึงแล้วเราค่อยเอามาใส่เป้เรา นี่มาดูนี่ อันนี้คืออุปกรณ์ที่จะใส่ในกระเป๋าสิบโล แล้วก็มีของกินด้วยครับ ของกินนะครับที่ซื้อมา ที่ให้พลังงานจะมีพวกนี้ครับหมูทุบ หมูสวรรค์มาม่า ช็อกโกแลตนี่ขาดไม่ได้เลยครับคือน้ำพริก ครับผม ไอ้พวกนี้มันให้พลังงานนะครับ ผมเป็นคนที่ กินอาหารบ้านเขา สองวันสามวันผมก็เบื่อแล้วมาม่านี่ครับ ก็มาม่าไทยไปนี่ละมันไม่หนัก หมูหยองครับน้ำพริก รู้สึกจะซื้อมาสามสี่อันนะครับน้ำพริกนี่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็มีน้ำปลานะครับนี่ดูน้ำปลาที่ผมไป ใส่ขวดนี่ครับไปพอไปได้หยอด ไม่รู้เขามีป่ะแต่เอาไปครับแต่ว่าต้องเป็นฝาเกลียวนะ ครับนี่น้ำพริกครับนี่ถุงน้ำพริกทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็มี อะไรนะ กะเพรา กะเพราหมูอีกสองห่อครับ เพราะว่าทริปนี้เราซื้อกินเองนะครับ มื้อต่อมื้อยิ่งสูงก็ยิ่งแพง แล้วเราก็เป็นคนที่กินอาหารกินง่ายอยู่แต่ว่ามันก็บ่แซ่บครับกินบ้านเขา ไปสองสามวันนี้ก็คิดถึงอาหารเมืองไทยแล้ว ประมาณนี้แล้วก็มีนี่ อะไรนะ ผ้าเปียก ผ้าเช็ดทำความสะอาดครับสูตรน้ำแร่โอ้โห นี่ ครับสำหรับถูเนื้อถูตัวมันต้องอาบน้ำอันนี้ก็อยู่ในถุงนี้ ครับอันนี้ชั่งน้ำหนักแล้ว โดยรวมแล้ว อยู่ประมาณ สิบโล เดี๋ยวชั่งอีกทีครับ ส่วน กระเป๋า นี้ ห้าโลบวกกับน้ำสองลิตรก็เจ็ดโลแต่ว่าเราเอาไปไม่เกินห้าโลเพราะว่าเครื่องบินภายในประเทศ เขาไม่ให้เกินห้าโลก็มี นะครับ ลองจอนนะครับ พกไปไว้ อันนี้แบบไม่หนาครับทั้งเสื้อทั้งเกงหนึ่งชุด เสื้อกันฝน กันลมหนึ่งตัวสนับเข่า สำหรับประคองเข่านะครับ เราก็อายุเยอะแล้วพกไปไว้ครับ ปกติผมวิ่งผมก็จะใช้ตัวนี้วิ่งลงขึ้นเข่าลงเข่าประคองมัน จริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่าเราป้องกันไว้ แล้วก็มียาครับยาที่เอาไว้ติดตัวนั้นยาสำรอง นี่นิดนึง นี่ ยามงยาหม่องยาดงยาแดง มีหมดครับ ยาแก้แพ้ความสูง เกลือแร่ พกไป แล้วก็มี นี่ เสื้อขนเป็ด อันนี้ซื้อมาจาก ยูนิคอน ตัวเท่าไหร่วะ รู้สึกจะพันกว่าบาทครับ ตัวนี้ น่าจะกันได้ระดับหนึ่ง ถ้าหนาวมากก็ต้องใส่สองตัวซ้อนนะครับ วันที่ไหนขึ้นไปจุดเกือบสูงสุดเขาบอกหนาวมาก แล้วก็ขาดไม่ได้ นี่อีกตัวหนึ่งเสื้อกันฝนแบบ ใส่สเปรย์เป้แล้วก็แล้วก็ใส่ตัวนี้คุม คุมมันได้หมดเลย ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ แต่มันคุมไม่ถึง มันเลยลงไปหัวเข่านิดนึงนะครับ ก็ต้องมีตัวกัน กันรองเท้าไม่ให้มันเปียก นี่คือ อุปกรณ์พวกนี้คือใส่ ตัวนี้ครับ สี่สิบลิตร ไม่ให้เกินห้าโล นี่มีบวกไอ้ power bank อีกสองอันนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือกระเป๋าใบนี้ ส่วนชุดที่จะต้องใส่เดิน ก็มี รองกางเกงตัวนี้ครับ ฟอร์เวนตัว G จี ที ร้อย จี ที ร้อย จี ที พันเขาเรียก จี ที พัน ตัวนี้ก็ดีครับ เพราะว่ามันเป็นผ้ายืดหยุ่นได้ ครับโคตรทนถึกเลย นี่ใช้มาตั้งแต่งานสวีเดนละ สิบเยอะตัวนี้ใส่กับ เมืองไทยเขตร้อนได้สบายเลย แต่ถ้าหนาวนี่ฮะ หนาวนี่ต้องใส่รองจอน เข้าไปข้างใน ตัวหนึ่งอย่างน้อย แล้วก็มีผ้าบัก นะครับผ้าบักถุงมือ หมวก หมวกมีปีกอย่างนี้ของงานวิ่ง ตัว ร้อยกว่าบาทครับเนี่ยนี่เบาๆ แล้วก็ขาดไม่ได้อุ้ย แว่นตา ครับผม ผ้าบัก สองอัน ตัวนี้ นี่ครับที่กันฝนนะเอาไว้ขี่ใส่มอเตอร์ไซค์ นะฮะใส่อันนี้ถอดได้ อย่างนี้ถอดแล้วก็ไม่ต้องถอดรองเท้านะครับก็สวมเข้าไป มันก็ได้เกือบเท่าหัวเข่า แล้วเสื้อกันฝนก็อยู่ประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้กันไม่ให้น้ำเข้ารองเท้าน่าจะโอเคครับ รู้สึกร้อยกว่าบาทนะครับ Lazada เบาโอเคไม่เป็นภาระเดี๋ยวพกไปไม่เสียหาย ถ้ามันไม่ได้ใช้หรืออะไรผมก็ว่าจะ บริจาคเข้าไป รองเท้า ครับผมยี่ห้อนี้ไม่ได้โฆษณาดีครับ เท่ ดูดี ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดี เป็น waterproof นะครับ ที่สำคัญคือเข้ากับหน้าเรามากเลย อันนี้ก็เริ่มเริ่มจะหลุดหลุดปิดปิดเปิดนะครับเอากาวมาทา อันนี้ยังไม่ได้เย็บนะครับ ถ้าเย็บแล้วน้ำจะซึมได้เราให้มันสุดๆก่อน แต่ก็เอา แอบกังวลอยู่เอาผ้าเทปพันสายไฟไปเผื่อมันจะปากอ้า แต่ดูแล้วไม่น่าอ้าครับเพราะมันอ้าแต่ข้างๆครับรองเท้าถุงเท้านี่ก็เอาไป สามคู่ ครับอันนี้รองเท้าวิ่งเทรลครับลองมาใส่ดู แล้วก็มีถุงเท้า ที่มันเดินหิมะนะผมซื้อมาครับคู่สองร้อยนี่ครับ ซื้อมาสองคู่ เนี่ย หนาหน่อย ใช้เดินหิมะ ใส่แล้วมันจะถึงเกือบหัวเข่า แต่มันยังไม่หนาพอนี่ หนาก็จะรองเท้าครับอีก เดี๋ยวไปซื้อที่เนปาลอีกสักคู่ครับไปที่แบบมัน อย่างหนาแล้วมันทำจากอะไรนะผสมขนสัตว์หรือเปล่าเห็นใน YouTube เขาบอก น่าจะ work แล้วก็เสื้อครับ โอเคประมาณนี้อันนี้ใส่นะครับเราจะแยกใส่ นี่สำหรับเราใส่ อันนี้ชุดนี้ใส่กับ กระเป๋าสี่สิบลิตร นี่กาน้ำ ครับอันนี้ที่วัดออกซิเจนนะครับไปซื้อมาหกร้อยบาท ของดีหน่อยครับ วัดแมงบ่อยยิบหายเลยตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย <laughs> ปกติก็เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดนะครับถ้าต่ำกว่า ใน YouTube บอกต่ำกว่าเก้าสิบ หรือเก้าสิบสองนี่ละอันเริ่มไม่ดีแล้วออกซิเจนในร่างกายน้อยแล้วกับเลือด นี่ไฟฉายครับคาดหัว นี่ น้ำนะครับอันนี้แต่น้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำทั่วไปได้ อันนี้น้ำได้อีกประมาณเกือบลิตรครับพับได้เก็บง่าย แล้วก็ขาดไม่ได้เขาจะบอกว่ายิ่งสูงน้ำยิ่งแพง สั่งซื้อ เครื่องกรองน้ำหนึ่งเครื่อง ของผมมันมีแบบบีบนะครับ เอ็ม เอส ที ครับเราจะมาใช้เวลา แล้วมันก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก น่าจะโลกว่า ไปสั่งเขามา แบบใส่ฝา ใส่ฝาขวดน้ำพลาสติกได้ พันกว่าบาทนะครับของอเมริกาซื้อของดีหน่อย พรุ่งนี้ไม่รู้มาถึงป่ะ ถ้ามาไม่ทันก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาไปครับซื้อกินเอาแต่ก็แพงนะยังเขาบอกขวดร้อยสองร้อยเลย ค่าใช้จ่ายอาหารต่อมื้อต่อวันเนี่ยค่อนข้างจะสูงนะยิ่งขึ้นสูงก็ยิ่งแพง ครับ อันนี้ที่เอาเครื่องกรองน้ำไปเห็น ก๊อกน้ำเห็นอะไรเราก็กรองกินได้เลย ไม่ต้องยุ่งยากอะไรกับเขา จะไปซื้อเขาทุกวันทุกวันก็ มันก็สะดวกนะครับ แต่แล้วเราพกไปเราเอามา มันเบามันใช้ง่าย กลับมาเราก็ต้องได้ใช้ ครับไม่ว่างาน adventure งานวิ่งงาน ขี่มอเตอร์ไซค์ครับเป็นกิจกรรมที่มันต้องได้ใช้ ครับเสื้อผ้าพวกนี้นี่ ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับงานมอเตอร์ไซค์ วิ่ง เทรล สาย outdoor อะไรเนี่ยมัน ใช้ด้วยกันหมดซื้อทีเดียวครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อทีเดียวนะซื้อค่อยๆซื้อ พอซื้อมาแล้วมันก็ใช้ได้ดีใช้ได้โอเคครับโดยเฉพาะพวกกางเกงพวกเสื้อพวกอะไรเนี่ยถ้าใช้ของดีๆนะ จริงๆของทั่วไปมันก็ใช้ได้แต่ว่า ถ้าของมันไม่ค่อยดีมันร่อนมันเสียหายง่าย มันไม่ทนถึก ประมาณนี้ครับอย่างเสื้อ ขนเป็ดเนี่ยถ้าเป็นของปลอมอะ หรือของก๊อปอย่างเงี้ย มันไม่อุ่นนะ <laughs> มันมันไม่ร้อนจริง ครับถ้าซื้อของดีหน่อยมันก็ ทนใช้ได้แล้วก็มันก็ช่วยชีวิตเราได้ ครับอย่างเสื้อไอ้ อะไรนะถุงนอนเนี่ยเบา ไม่หนัก เนี่ยอันนี้ทนได้เลยครับได้เป็นน่าจะลบห้าองศานะครับ เป็นแบบขนเป็ด ครับผม ประมาณนี้ครับ ไปลุยกัน มาเบิ้งครับ การแพ็คของคนอีสาน เขาเฮ็ดจังใดกันครับ แพ็คของที่จะไป trekking เนปาลเอเวอเรสต์ base camp ครับ ของที่เราเห็น เสื้อผงเสื้อผ้าครับเวลามาใส่กระเป๋าพวกนี้มันกันฝนได้ก็จริงไง บางทีมันก็ไอ้รุ่นนี้มัน น้ำฝนมันจะเข้าตามตะเข็บนะครับ แต่รุ่นที่ว่าเป็นแบบพับๆเนี่ยอันนั้นกันได้ดี แต่ก็บางอันมันกระเป๋าบางอันก็รั่วนะ มัน น้ำอาจจะเข้าไปได้ กัน ไว้ครับใส่ถุงพลาสติกครับอีกชั้นหนึ่ง ส่วนในของกินไม่ต้องใส่อันนี้อันนี้ใส่ถุงพลาสติกชั้นหนึ่งครับ เพราะถ้าฝนตกหรือมันไปแช่อยู่เนี่ย งานเข้าเลยนะครับ โดยเฉพาะเราไปเมืองอากาศหนาวเนี่ย มันแห้งยากนะครับ ป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวงานเข้านี่แพ็คเรียบร้อยครับ ครับนี่อันนี้เดี๋ยวขึ้นชั่งครับ ไม่ควรเกินสิบโล อันนี้ กระเป๋าสี่สิบลิตร ก็ไม่ควรเกินห้าโลสำหรับขึ้นเครื่องบิน แต่เวลาแบกมันจะต้องบวกประมาณอีกสองโลพวก น้ำครับประมาณสองลิตร เดี๋ยวมาดู ครับ ครับ สิบจุดสองครับ เกินมาสองขีดแล้วก็ว่ากัน ดูครับ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า ครับผม โอเค ผ่านครับผม อันนี้เกินสองขีด <laughs> อืม งานนี้เอาอีนางนี้ไปด้วยครับ น้องคนนี้ไปด้วยครับ อ่า ไปตากหิมะด้วยกันนะลูก โอเคครับผม ส่วนบนแบบ เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ ของมันต้องมีครับ เครื่อง กรองน้ำสำหรับสาย adventure เดินป่า trekking หรือขับวิบงวิบากไปถิ่นทุรกันดารครับ นี่คือของเก่าครับที่มีใช้เป็นของ เอ็ม เอส อาร์ ของดีหน่อย อันนี้ สี่พันถึงห้าพัน นะ แต่ก็ มันมีขนาด ใหญ่ระดับหนึ่ง แล้วก็มีน้ำหนักกับเกือบเกือบโลหรืออาจจะโลก็ได้เนี่ย ใช้ปั๊มครับ แล้วก็มีขวดตรงนี้ครับ มันยังใช้ได้อยู่ครับผม นี่เหมาะ ถ้าไม่แบกหนักมาก ก็ใส่มอเตอร์ไซค์ครับ เที่ยว ได้สบายๆ เข้าปงกระป่าแคมปงแคมปิ้งครับ อันนี้กองกินได้เลย กองใช้กองกินครับ อันนี้ตอนที่ไปสวีเดนนะ ซื้อมามาห้าหกปีที่แล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ มีฟิลเตอร์ข้างในก็เอามาล้างทำความสะอาดได้ ครับ อันนี้ก็จะมีน้ำหนักหน่อย ตอนนั้นนะแบกสิบ สิบกว่าโลนะ สิบหก สิบเจ็ดโลเลย แบก แบกหลายวันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ นี่ครับ ตอนนี้มามีทางเลือก แต่นี่จะไปเนปาลครับ ทริปเนปาล ก็เลยเอาแบบเบาครับ นี่ครับ เครื่องกรองน้ำโซเยอร์ป่ะ นี่ครับ ของอเมริกามั้งครับ เบามาก เห็นบอกว่าใช้ได้เป็น สามแสนแปดหมื่น ลิตรเลย หรือ อะไรนะ เขาบอกกี่แกลลอนป่ะ เป็น เท่าไหร่เนี่ย เนี่ย แสนแกลลอนเลยนะ หนึ่งแสนแกลลอนเลยนะครับ ครับ เขามีถุงมาให้ มีกอง มีหลอดสำหรับใส่แล้วดูดเลย แล้วก็มีตัว back flush ครับ สลิงครับ flush ย้อนมานี่ครับ น้ำหนักเบามาก ก็เอามาใส่ขวดนี้ได้เลยเนี่ย นะครับ นี่ใช้ได้เลย แต่ขวดไอ้น้ำพวกนี้ ใหญ่ไปนะ ไม่ได้ เอามาใส่ลงดูนี่ นี่ ขวดไทยเนี่ยเลย ไอ้ขวดนี้ได้ฮะ ขวด ไอ้น้ำวิตามินนี่ได้ไป ครับ ก็ราคาอยู่ที่หน้าของอเมริกานะ พันหกร้อยห้าสิบบาท เพิ่งได้มาครับ จะลองเอาไปทริปเนปาลหน่อยนะครับ นี่ครับวิธีใช้ ใช้กับถุงมัน ใช้กับขวดครับ ใช้กับ ถุงวิ่งด้วยนะครับ ถุงวิ่งเทรลนะครับ เห็นไหม โอเคเลยครับ กรองแบคทีเรียอะไร โมโตโซลัสอะไรของมันไม่รู้ เยอะแยะไปหมด ครับ เบา ประหยัด สะดวกใช้ ที่เนปาลยิ่งสูงก็ยิ่งแพงครับ ประหยัดได้ก็ประหยัด สะดวกได้ก็ดีครับ โอเคของมันต้องมีครับ ซื้อทีเดียวก็ใช้ได้ยันชั่วโคตร กลับมาก็เอาไว้ใช้สำหรับ trekking วิ่งอะไรก็แล้วแต่ครับ งาน adventure อุปกรณ์พวกนี้ใช้ได้หมด โอเค ลงแว็กครับให้กับ จี พันครับ เสื้อ จี พัน ของ โฟร์เว่น ครับ เนี่ยเสน่ห์ของไอเสื้อ โฟร์เว่น จี พัน เขาก็จะมีตัวแว็กซี่นะครับ มาเคลือบความตึงผิวให้กับผ้า มันก็จะกันลมกันน้ำได้ เหมือนใบบัวบ้านเราครับ ดูดิ เสน่ห์ของมัน มันจริงๆแล้วเราถูอย่างนี้ เราก็จะเอา กดหน่อย มันก็จะมันๆนะ เราก็จะเอาไอ้เครื่องเป่าผมนะครับมาเป่า มันก็จะละลายเข้าไปในผิวเสื้อของเราครับ ก็กันฝนในระดับหนึ่ง แต่ผมก็ถูอย่างเดียวครับ เพราะว่าไอ้ตัวเป่าผมไม่อยู่นะครับ ประมาณนี้ครับสาธุเจ้าพ่อครับ ขอลูกช้างลูกม้าเดินทางไปเนปาลเอเวอเรสต์เบสแคมป์ปลอดภัยนะครับ ไปปลอดภัยในกลุ่มก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ สาธุทุกท่านขอให้คุ้มครองด้วยครับเจ้าพ่อครับ สาธุสาธุหมายเฉพาะครับผม ขอพรจากท่านฮูย่าสิบแปดสองห้า เนปาลแอร์ไลน์กาฐมาณฑุโตโย